การสอนให้บริกรรมภาวนาพุทโธก็ดี สัมมาอรหังก็ดี นะมะพะธะก็ดี หรือคำบริกรรมอื่นก็ดี แม้โดยคำบริกรรมที่กล่าวมานี้จะไม่พบหลักฐานว่าพระพุทธองค์เคยสอน แต่โดยวิธีการให้บริกรรมภาวนาคำอื่น มีหลักฐานยืนยันอยู่ในพระไตรปิฎกแน่นอน หลักฐานนั้นมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม 15 ชื่อว่าจูฬปันถกสูตร เนื้อความโดยย่อมีดังนี้ พระมหาปันถกะและพระจูฬปันถกะเป็นพี่น้องกัน ในสมัยเด็กอาศัยอยู่กับตาชื่อธนเศรษฐี เมื่อเจริญวัยขึ้น มหาปันถกะได้ไปฟังเทศน์กับตาในสำนักของพระศาสดา ที่พระเวฬุวันมหาวิหารเป็นประจำ ครั้นได้ฟังธรรมบ่อยๆ ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะบวช จึงบอกตา ตาก็อนุญาตให้บวช พระศาสดาจึงตรัสรับสั่งภิกษุรูปหนึ่ง ให้จัดการบรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุครบ 20 ปีแล้ว ก็อุปสมบทเป็นภิกษุ เล่าเรียนพระพุทธวจนะได้มาก เป็นผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญเพียรในวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านพระมหาปันถกะสำเร็จกิจแห่งพรหมจรรย์แล้ว จึงคิดว่าสมควรจะรับภาระธุระสงฆ์ จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลอาสาจะรับหน้าที่เป็นภัตตุเทศ คือรับกิจนิมนต์หรือแจกภัต พระองค์ก็ทรงอนุมัติประทานตำแหน่งนั้นให้แก่ท่าน มหาปันถกะหลังจากบรรลุอรหันต์แล้ว ไม่มีกิจต้องทำเพื่อละกิเลสแล้ว ให้เวลาแต่ละวันล่วงไปด้วยการเข้าฌานและอยู่กับความสุขอันเกิดแต่ความสิ้นกิเลส วันหนึ่งได้นึกถึงจูฬปันถกะผู้น้อง อยากให้น้องได้รับความสุขภายในเช่นตนบ้าง จึงไปขออนุญาตจากตา เพื่อขอให้จูฬปันถกะบวช ตาก็อนุญาตให้ตามความประสงค์ ครั้นจูฬปันถกะบวชแล้ว พระพี่ชายก็สอนเรื่องศีลที่ภิกษุต้องรักษา หลังจากนั้นจึงสอนการเจริญจิตภาวนา ด้วยการให้ท่องบทสรรเสริญพระพุทธคุณว่า ดอกบัวโกกนุทมีกลิ่นหอม บานแต่เช้า มีกลิ่นไม่จางหายฉันใด เธอจงเห็นพระอังคีรสผู้ไพโรจน์อยู่ ดุจพระอาทิตย์ส่องแสงในกลางหาวฉันนั้น คาถาที่พระมหาปันถกะให้พระน้องชายบริกรรมภาวนา ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คือพุทโธสัมมาอรหังหรือนะมะพะธะ ที่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมสายต่างๆสอนลูกศิษย์ให้บริกรรมอยู่เนืองนิด เพื่อให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ สำหรับเป็นฐานเจริญวิปัสสนาต่อไปนั่นเอง คาถาสั้นๆแค่นี้แม้ท่องอยู่นานถึง4 เดือน พระจูฬปันถกะก็ไม่อาจจำได้ ทั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะพระจูฬปันถกะเกียจคร้านท่องบ่นภาวนาก็หาไม่ได้ ท่านใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ด้วยวิบากกรรมในกาลก่อนที่พระจูฬปันถกะ เคยหัวเราะเยาะภิกษุหัวทึบรูปหนึ่งให้เกิดความอับอายจนเลิกท่องบ่นภาวนาตามมาให้ผลในชาตินี้ ท่านจึงเกิดมาหัวทึบเหมือนภิกษุรูปนั้น วันหนึ่งพระมหาปันถกะ จึงได้บอกกล่าวกับพระน้องชายว่าจูฬปันถกะ เธอเป็นคนอาภัพในศาสนานี้ โดย4 เดือน แม้คาถาเดียวก็ไม่อาจเรียนได้ ก็เธอจักยังกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไร จงออกไปจากที่นี่เสียเถิด ในการนั้นพระมหาปันถกะเป็นภัตตุเทศ หมอชีวกโกมารภัจได้ไปนิมนต์พระทั้งวัดโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปรับภิกษาในเรือนของตน พระมหาปันถกะรับนิมนต์เพื่อภิกษุทั้งหลาย ยกเว้นพระน้องชายจูฬปันถกะรูปเดียว พระจูฬปันถกะครั้นทราบเรื่องกิจนิมนต์แล้วรู้สึกน้อยอกน้อยใจเป็นอันมาก แม้จะไม่อยากสึกไปเป็นคฤหัสถ์เพราะยังอาลัยในเพศบรรพชิต แต่เมื่อพี่ชายเห็นตนเหมือนไม่ได้เป็นภิกษุเช่นรูปอื่น แล้วประโยชน์อะไรกับการอยู่เป็นพระ สึกไปเป็นคฤหัสถ์ทำบุญทำทานทำงานเลี้ยงชีพก็ได้ เมื่อตกลงปลงใจจะสึกพรุ่งนี้แน่นอนแล้ววันรุ่งขึ้นจึงไปเพื่อจะสึกแต่เช้าตรู่ ในเวลาใกล้รุ่งพระศาสดาทรงตรวจดูหมู่สัตว์ ผู้สมควรจะเสด็จไปโปรด ภาพของพระจูฬปันถกะก็เข้ามาในข่ายพระญาณของพระองค์ จึงเสด็จล่วงหน้าไปก่อน ได้ทรงหยุดจงกรมอยู่ที่ซุ้มประตูใกล้ทางที่พระจูฬปันถกะไป พระจูฬปันถกะเมื่อเดินไปพบพระศาสดา จึงเข้าไปเฝ้าถวายบังคม พระศาสดาตรัสถามว่า จูฬปันถกะ นี่เธอจะไปไหนในเวลานี้ จูฬปันถกะทูลว่า พระพี่ชายขับไล่ข้าพระองค์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ไปเพื่อจะสึกเพราะเหตุนั้น พระศาสดาตรัสว่า จูฬปันถกะ เธอชื่อว่าบรรพชาในสำนักของเรา เมื่อถูกพี่ชายขับไล่ ทำไมจึงไม่มาสู่สำนักของเรา มาเถิด เธอจะต้องการอะไรด้วยความเป็นคฤหัสถ์ เธอต้องอยู่ต่อไปในสำนักของเรา ดังนี้แล้วทรงเอาฝ่าพระหัตถ์ลูบที่ศีรษะเธอแล้วพาไปให้นั่งที่หน้ามุขพระคันธกุฎี ประทานผ้าที่สะอาดผืนหนึ่ง แล้วตรัสสั่งว่า จูฬปันถก เธอจงผินหน้าไปทางทิศตะวันออก ลูบผ้าผืนนี้ด้วยบริกรรมว่า ระโชหารนังอยู่ที่นี่แหละ ครั้นเมื่อเขากราบทูลใกล้ได้เวลาภัตแล้ว พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์เสด็จไปเรือนของหมอชีวก ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ ฝ่ายพระจูฬปันถกนั่งแลดูพระอาทิตย์พลางลูบผ้าท่อนนั้นบริกรรมว่า ระโชหารนังระโชหารนัง เมื่อท่านลูบผ้าผืนนั้นอยู่ผ้านั้นได้เศร้าหมองแล้วจึงคิดว่าผ้าผืนนี้สะอาดแท้ๆ แต่อาศัยอัตภาพนี้จึงละปกติเดิมเสียกลายเป็นของเศร้าหมองอย่างนี้ไปได้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ พระศาสดาทรงทราบว่า จิตของพระจูฬปันถก ขึ้นสู่วิปัสสนาแล้ว จึงเปล่งพระรัศมี มีพระรูปปรากฏ ดุจประทับตรงหน้าตรัสว่า จูฬปันถก เธออย่าทำความหมายเฉพาะท่อนผ้านั้นว่าเศร้าหมองแล้วติดธุลี ก็ธุลีทั้งหลายมีธุลีคือราคะเป็นต้น มีอยู่ในภายในของเธอ เธอจงกำจัดมันออกเสีย ในการจบคาถาพระจูฬปันถกบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายแล้ว ปิฎกสามมาถึงแก่ท่านพร้อมกับปฏิสัมภิทาทีเดียว